แต่งมาจากอู่เลยนะครับจากอู่หันษา ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ โอ้ดินสวย
One, two, three, come on!
ลองรู้ดูเห็น เป็นธรรมแล้วกิน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่พรรธน์พลคนรากหญ้าครับ คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชม ทีมงานอะไรผมไม่รู้เดี๋ยวให้เพื่อนๆช่วยตั้งกันแล้วกันแต่วันนี้ผมจะพามาดู รีวิวดูรถ Hino ครับ ซีรีส์ห้าร้อยหกล้อ รถดำครับ ของเสี่ยอาร์ม เป็น คันแรกของ อำเภอท่าปลานะครับที่ตกแต่งมาแบบนี้นะครับ นับดูกระจกครับอันนี้กระจกเกียร์ ด้านขวามือมีสิบสองทั้งตัวใหญ่ ทางด้านนี้ฝั่งนี้ฝั่งด้านซ้าย ตัวเล็กยี่สิบเอ็ด ตัวใหญ่อีกสามเป็นยี่สิบสี่ครับ ด้านนี้ยี่สิบสี่อันครับสำหรับกระจก รถนี้อยู่ที่ อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ หกล้อดัมซิ่ง รถดำนะครับ นี่ตอนนี้ยังวิ่งงานอยู่ครับนี่ ตอนนี้ยังวิ่งงานอยู่เลยเดี๋ยวดูรอบรอบคันก่อน นี่ท่อ ท่อนี่เรียกท่อ ท่อโอ่งนะ ท่อโอ่งครับ สามท่อเลยครับท่อโอ่ง เรียกปลายท่อโอ่งหรือเปล่า จะว่าโอ่งโอ่งนี่ยังเล็กไปมั้ง <laughs> น่าจะเป็น ปลายท่ออ่างนะ ปลายท่ออ่างสามท่อครับ ล้อชุบโครเมียมครับ ล้อชุบโครเมียม ตอนนี้วิ่งงานอยู่นะครับรถก็เลยดู มอมสักนิดนึงนะครับอยู่บ่อลูก เข้ามาแล้วนะครับเจ้าม้าสีน้ำเงิน เสี่ยอาร์มครับรถ Hino ซีรีส์ เจ้าม้าน้ำเงิน นี่ครับ อันนี้ มาเมื่อประมาณ มาเมื่อเดือนพฤศจิกายนเดือนปีที่แล้วนะครับคันนี้ เจ้ามังกรสีน้ำเงินครับ ของเสี่ยอาร์ม เจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทครับ ดั๊มซิ่ง ดินสวยครับทีมงานดั๊มซิ่ง ดินสวยโชคอาชิระครับ Hino series ห้าร้อย เอฟ เอ็ม แปด เจ ครับ ตัวนี้เจ้าม้าน้ำเงิน ดู การตกแต่งนะครับ อันนี้ตกแต่งมาจากอู่เลยนะครับ จากอู่หันษา ชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปนั่งรถเล่นกันครับไปกันครับเพื่อนครับ
คันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทครับ ซื้อมาในราคาเงินสด คันแรก คันเดียวของอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะ โอ้โห นี่ครับ เครื่องเสียงจัดเต็มนะฮะ เครื่องเสียงจัดเต็ม นี่ครับ นี่คือเจ้าโฉมหน้าของน้องอาร์มครับ หรือว่าเสี่ยอาร์มอ่าเจ้าของรถ เขาเรียกตั้งชื่อให้เลยนะม้าม้าพยศ <laughs> ไอ้ม้าน้ำเงิน ม้ามังกรสีน้ำเงินไปโอเคครับ มาดูภายในรถกันครับท่านผู้ชม เมื่อกี้ นี่ เสี่ยอาร์ม เครื่องเสียงจัดเต็มครับ โอ้ดูดิ ออกบ่อแล้วครับตอนนี้ แอร์ก็เย็นนะ <laughs> แล้วก็โจ๊กได้ดูอันไหนเนี่ย
ดู
ดูสามอันใหญ่นี่นะ
ดูบานเดียวครับ
ดูมันเดียวนะอันนี้ติดไว้ความงามอะไรวะ
ครับ
อ่ารถรถทีมงานเขาจะมีวอสอง จะมีวอสองวอแปดกันด้วยนะ
อ้าวไม่ได้หรอ
อ่า หัวโจกไปแล้วหัวโจกตามหัวโจกไป ไอ้ตัวนี้เปลี่ยนลำโพงหมดเลยไหมครับซับรุ่นนะ
แม่นครับดอกมัน
อ๋อ อันนี้หัวหัวนอกหรือว่าหัวไทย
หัวนอกครับ
หัวนอกนะ หัวนอก เครื่อง F อะไรนะ เอฟ เอ็ม แปด เจ นะแต่ว่าเครื่องอะไรอย่างวะ
มันคือเครื่อง เจ โอ เจ็ด อี ครับ
เจ โอ เจ ดี
เจ็ด อี
เจ็ด อี พ่อม เจ โอ เจ ดี เจ็ด อี ครับ สองร้อยสิบแรงม้า
ความเร็ว
ความเร็วด้วยเทอร์โบมีก่อน
เทอร์โบ
โอ้ ฟีดฟีดฟีดเลยนะ
ยังยัง
เขาได้บ้านผู้เสริมมาโคตีเขา
โฮจักโฮจัก
อ๋อ เสริมไปอิ่วกะ เสริมไหนเสริมไปอิ่วอ่ะ
เสริมลงซบก็จะมีก็จะ
เออน่าเสริมเสริมไปอิ่วอ่ะ อ๋อ อยู่ข้างนอกนี่ร้อนร้อนครับ ท่านผู้ชมเข้ามาในนี่เย็นเฉียบเลยแอร์เย็นเย็น เดี๋ยวครับกลับจะลองฟังเครื่องเสียง จัดเต็ม power กี่ตัวนี่
สองครับ
สองตัว power สองตัว ฟังเสียงหม้อก๋วยเตี๋ยวแฝดสามครับเสียงเพราะไพเราะมากเลย ตอนนี้กำลังจะไปส่งนะ ที่ บ้านลูกค้านะครับ มันผูกไปมันผูกไปไหนมันผูกอ่ะ
มันผูก น่าจะเข้าแถวน้ำสิงนะครับ
อ๋อน้ำสิง
งานไอ้น่าเจาะดอย
อ๋อน้ำสิงเหนืออันคะ
ครับ หน้าบ้านปู่หมานนั่นนะ
ที่ว่าเขาเจ้าอยู่อันเก่านั่นไหมก่อน
โมแม่น
ทางไปเพิ่งเพิ่งผนังนะ
โมแม่นโมแม่นแม่ ไอ้หน้าบ้านปู่หมานลงกึ่งเลยนะ
อ๋อ
สี่แยกมาจุดเก้งไปเลย
อ๋อตรงนี้นะ
น่าจะนะเห็นเขาอู้กันว่านี่นะ
ก็เลยบ้านน้องไปน้อยหนึ่งไปเจ๊กะโอ้ฮะเออ
แม่แม่
กระจกกระจกที่ข้างกี่ตัวเนี่ย
ไว้นับเลยครับคือซื้อซื้อมาเพิ่มอีกสิบตัว
นี่ อ่ะแล้วตัวใดกระจกเนี่ย
อันละร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบโอ้
หลังเตา
เขาเรียกหลังเต่าวะ
ครับ
แต่แต่อันแตกก็มีปะ
มันรุดครับกาวบดเนี่ย
อ๋อ ความจริงนี่เขาไม่ต้องซื้อจะมีกระจกก็ได้นะเอาเอาแต่ตัวควบมันเนี่ยมันคว่ำ
แม่
มันคว่ำหน้ามันไม่ได้ดูดูอย่างไรปะ <laughs> เออใช่จะอ่านเพิงหน่อยนึง ดูได้แต่อันนี้มันคว่ำคว่ำหน้า
นี่มันจะซื้อมาใส่เพิ่มยังโหนี่เลย
เออซื้อมา
ครับ จะทำไหนอ่ะ
ทำที่นะเออ งานมีสองคันประจำอยู่บ้านน่ะ
ครับ มีการหนึ่งคันคันเก่า
ไอ้เจ็ดเจ็ดสองนะ
คน ครับไอ้คนขับรถไถที่เป็นคนขับนั่นนะเป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับ
อ๋อ ได้ได้มาวิ่งกับวันเนี่ย
วันนี้บริงผมเป็นคนขับเนาะเขาขับรถไถอย่างเนาะ
อ๋อ อ๋อ มันรถดันลงอ่ะบอกไอ้กันนั่นเหรอ เลี้ยวซ้ายใกล้ถึงแล้วครับ บ้านหนานเสริม เพิ่นจะไปเทตรงไหนกันนะ
เข้านี่บ่
จอดตรงนี้กันบ้านเป็นอยู่หลังหลังสีฟ้า เพิ่นจะไปเทตรงไหนจ้ะ
เข้าไปเลยไอ้มอง ถึงแล้วเหรอ
บ้านลุงเสริมอยู่ข้างนอกพุ่นนะ
เข้าซอยนี่ไงเข้าซอย
คนละประเทศ
ที่ว่าบ้านภาคเนี่ย คนละภาคนะเนี่ย
อ๋อพุ่นพุ่นตรงตรงไป
คนละภาค
บ้านบ้านจันหนึ่งนะ
อ๋อบ้านนอก
บ้านจันหนึ่งตรงไปเลย เนี่ยเข้าไปนะซอย ตีโค้งหน่อย
โอ้โค้งนี่นะ
อ่าโค้งเนี่ยมันโค้งบ้านก็เดินหน้าไปถอยหลังก็ได้ง่ายดิเราไปเลี้ยวพูดเนาะ แต่โค้งก็ยากขนาด โค้งหักศอกมันไม่ใช่หักศอกมาได้นะมันหักจีรี่เลยนะ
ฮักเป็นตัววีไปเลย
มันเป็นตัววีนี่ขวามือเนี่ย
เข้านี่เนี่ย
เนี่ยเขาเนี่ย นี่แหละเขาเนี่ยแหละเขาว่าบ้านพระนะ ไปบ้านพระกับตีพระกันบ้านพระอยู่วัดพุ่นวะ พระยืนอยู่ฮัน หลวงพี่หลวงพี่ หลวงพี่ยืนรออยู่ฮะ หลวงพี่หนึ่ง อ่ะตรงไหนหลวงพี่ ตรงนั้นนะอ่ะถอยหลังเลย ถอยหลังไปเลย ซ้ายหน่อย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 ลูกพี่ ซ้ายหน่อยลูกพี่หลวงหลวงพี่บอกซ้ายหน่อยลูกพี่ <laughs> หลวงพี่เอากี่เที่ยวเนี่ย โอ้โหดินสวยดินสวย ดินสวยดินลูกรังดินลูกรังสวยนะ ดินลูกรังสวย เอากี่เที่ยว ห้าเที่ยวเออ ห้าเที่ยว
ขี้หมู
นี่หมู เที่ยวนี้เที่ยวที่สามครับท่านผู้ชม
โอ้เอาลูกหลังมาไว้เนี่ย เอาไปกับเนี่ยเอาไปที่เก่าเขาน่ะ
เที่ยวนี้
เอาอีกสองรถ เอาบนเน่นลูกหลังดีๆหน่อยละ
นี่ครับทีมงานของ โชคอชิระ มีวิทยุหรือว่าวอคอกคอก <laughs> เรียกวอคอกคอกนะครับไว้ติดต่อประสานงานกันนะครับ เวลาเข้าบ่อดินหรือว่าเข้าสถานที่แคบๆเนี่ยนะครับก็จะสะดวกสบายนะครับ สมัยเมื่อก่อนเนี่ยครับวิ่งกันไปเจอระหว่างเข้าบ่อดินทางแคบไปเจอกันถอยหลังให้กันแทบไม่ทันนะครับแต่ถ้ามีวอคอกคอกนี่นะ <laughs> ถ้ามีวอคอกคอกเนี่ย วอสอบถามกันได้นะครับจะได้ คนหนึ่งจะได้คันหนึ่งจะได้จอดรออยู่ด้านนอก ก็ถือว่าเป็นความสะดวกสบายนะครับของทีมงานโชคอาชิระนะครับ เส้นทางนี้นะครับจะวิ่งไปสู่อำเภอท่าปลานะครับตอนนี้อยู่ผังที่สิบห้า กำลังจะเข้าผังที่สิบหกนะครับจุดลงดิน อยู่ที่ผังที่สิบหกที่สี่แยกข้างหน้านี้ อ๋อตะกี้ไปกินข้าวร้านนี้ไปก่อน
พูดมากกว่า
ร้านอะไรนะ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ร้านประเทืองหน้าบ้านประเทือง อ๋อสั่งซัด เลี้ยวซ้าย สวนไปอีกหนึ่งคันครับกับทีมงานโชคอาชิระ แต่ต้องตัดสติ๊กเกอร์เป็นทีมแล้วกันเลย ตัดไปได้บ่เพื่อไปวิ่งที่อื่นไปได้บ่ <laughs> หมู่กันนี่ก็เหม็นนะบ่ ทางขึ้นสูงครับอ่าสถานที่นี้ทางขึ้นสูง อ๋อเขามาเขามาเทเสริมตรงนี้ ให้บ้านครูบาอาจารย์ บ้าที่นี่เอาสิบเที่ยวนะครับ สิบเที่ยว ปางครับมะปาง มะปางหวาน ลูกค้าส่วนมากก็จะสั่งประมาณสิบเที่ยวนะครับ หรือว่าเห็นรถดำวิ่งผ่านนะครับเขาก็จะโบกมือครับแต่ห้าเที่ยวสิบเที่ยวเอามาเสริม
เดินหน้าหน่อยกดต้นหมัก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 หลังของ
ต้นมะเฟือง
เดินหน้าอีกหน่อย
เดินหน้าเดินหน้าหน่อย
จับต้น
ครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆคลิปดีๆจากทางช่องพรรธน์พลคนรากหญ้าคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ต้อง ล่ำลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ